คือยิงอะไรอ่ะยิงเล่นเหรอ
คือดอมบอกว่าดอมจะบอกว่าไม่เชื่อว่ายิงตายว่างั้น
อะไรวะเฮ้ย
กูว่าไม่ทัน
ไปโดนพี่จอร์ดอีกโอ้
กูสไลด์หนีได้ไม่ออก เดี๋ยวกูด้วยกูตายเฉยไม่ได้หัว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกูจะบอกให้ว่าถ้ามึงแพ้มึงก็ยับแค่นั้นเอง
ถ้าแพ้เท่ากับถอดหูฟัง
อาจจะเลิกเร็วหน่อย
แพ้ปุ๊บ ไปขี้เลยอ่ะไปขี้แล้วก็นอนเลยอ่ะ
เร็ว
ไม่ได้วอลมี14อ่ะ
ใครไม่เข้าวอ
ใครไม่ได้เข้าวอบ้าง
ไอ้ดอม
ไอ้ดอมโอ้โหไอ้ดอมอีกแล้ว
ให้เราให้แกทำไมเราให้แกกั้นมาดูอ่ะ
มันมากันเองครับอันนี้จริงๆเราจะให้ไล่ก็สงสาร
สาดน้ำดิ
มันเป็นหมาตัวดำ
คือยิงอะไรอ่ะยิงเล่นเหรอ
คือดอมบอกว่าดอมจะบอกว่าไม่เชื่อว่ายิงตายว่างั้น
อะไรวะเฮ้ย
กูว่าไม่ทัน
ไปโดนพี่จอร์ดอีกโอ้
กูสไลด์หนีได้ไม่ออก เดี๋ยวกูด้วยกูตายเฉยไม่ได้หัว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกูจะบอกให้ว่าถ้ามึงแพ้มึงก็ยับแค่นั้นเอง
ถ้าแพ้เท่ากับถอดหูฟัง
อาจจะเลิกเร็วหน่อย
แพ้ปุ๊บ ไปขี้เลยอ่ะไปขี้แล้วก็นอนเลยอ่ะพี่ ท้องอ่ะหนูท้องเสีย จริงจัง
อุ้ย
ไฟเดียวไฟเดียว
เมื่อกี้ไฟเดียวอีกไฟเดียวอีกไฟเดียว
กูสั่นหมดแล้วเนี่ยโอเค กูได้ขี้แล้วหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
ไปหนูแฮมไปอื้อได้
พ่อเด็ก
ไม่ได้วอลมี14อ่ะ
ใครไม่เข้าวอ
ใครไม่ได้เข้าวอบ้าง
ไอ้ดอม
ไอ้ดอมโอ้โหไอ้ดอมอีกแล้ว
ให้เราให้แกทำไมเราให้แกกั้นมาดูอ่ะ
มันมากันเองครับอันนี้จริงๆเราจะให้ไล่ก็สงสาร
สาดน้ำดิ
มันเป็นหมาตัวดำ
มา
พร้อมนะครับ
เอาหน่อยเว้ย
เอาเลยนะอะไรนะอะไรนะมา
แล้วเอาขวาก่อนขึ้นลง
ผมล้ม
อย่าโดดนะอย่าโดดนะเสียเลือดนะโดดเสียเลือดนะ
เขาถมนะระวังนะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยชน
สวยพี่ไว้สวยพี่ไว้ต่อพี่ไว้ต่อผมรอโค้ชพี่ไว้สวยพี่ไว้
โดนยิงโดนยิง
เอาเลยเอาเลย
จาน
พันยาหนูแอม
โทษโทษ
ผู้หญิงกูเองผู้หญิงกูเองผู้หญิงกูเอง
โทษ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 ตอมเอาเลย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 
เอาสวย
กูชุบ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 อยู่กูชุบอยู่
กูมาได้กูมาได้
กูสวยกู
ใครเขาคุกเข่าอยู่
ใครคุกเข่าวะ
กูกดผิด
ได้ชุบชุบได้ชุบชุบได้ชุบชุบได้ชุบ
ชุบไม่ติดเป็นหาอะไรก็ไม่รู้
ผมช่วยพี่ติ๊ดผมช่วยพี่ติ๊ดแล้ว
กูชุบอยู่ไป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 กูชุบเองกูชุบเองไอ้จอร์ดเล่นเลยจอร์ดเล่นจอร์ดเล่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ช่วยหน่อย
ตัดมีดตัดมีดตัดมีด
ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
เก่งวิ่ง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 ตัวเดียวอยู่ไหน
ตัวเดียว
อยู่ไหนตัวเดียวอยู่ไหน
อยู่ไหน
ตัวเดียวไหน
อยู่ไหน
หมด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 
เมื่อกี้พี่วิ่งผ่านไอ้ติดใช่ไหมครับพี่กดชุบอ่ะไอ้เชี่ยกูวิ่งมา39อ่ะกว่าจะนั่ง
จุกดที่ผักบุ้งอ่ะตอนแรกจะนึกว่าไม่ติดมันไม่
เจอฝั่งนี้
ฟังนะถ้าตานี้ชนะบัฟแม่งหนัก
ผมหนักแน่
เฮ้ย
เอาสุดเอาสุดอย่าหลุดอย่าหลุดขออย่างเดียวอย่าหลุด
เลือดเต็มทุกคนนะครับ
เต็ม
ๆครับ
ครับผมชอบเมือง
แล้ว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 หน่อยเฮ้ยหน่อยเฮ้ยโถมมันโถมนะมันโถมนะ
เหมือนเดิมตั้งรับดีๆอย่ารีบอย่ารีบอย่ากระโดดอย่ากระโดดเวลาโดนยิง
ผมเข้าเลยเข้าชน
ทวงเลยทวงเลยไปไป
เนี่ยตัวเดียวกันแยก
ไอ้ซอสไอ้ซอส
ยิงล้มกับเอ้ย
พี่ไว้อีโม
โดนซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
เอ้ยผมโดนผมโดน
พี่อะไรทำพี่อะไรสัตว์มึงทำพี่อะไรมึงทำพี่อะไร
มือชุบมือชุบ
เออโง่
ชุบได้ชุบได้
ทำพี่อะไรกูทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรน้องกู
ไม่เลิกชุบ
เฮ้ยอย่าออกอย่าออกมึงออกอย่าออกอย่าออกอย่าออก
ข้างหลัง
โอ้มาชุบกันเลยไอ้มิลเลอร์ชุบ
เฮ้ยอย่าต่อย
มาตัดดิพี่มาตัดดิพี่จอร์ดพี่จอร์ดติดไปดิติดไปดิมาดีสัตว์
ใครแม่งบัฟไว้เฮียบัฟทำเฮียอะไรไอสัตว์เฮียอะไร
สวยสวยสวย
บัฟทำเฮียอะไรบัฟทำเฮียอะไรครับไอเฮีย
A few moments later.
ซอส3คนนะจุ๊บ
ถ้าผมมองรอบๆแล้วไม่มีใครเดี๋ยวผมจุบด้วย
โอเค
โอ้ถ้าเราวิ่งขวาไปใช่ไหมจะเป็นการโถมมันอาจจะวิ่งอ้อมมาทางนี้พอมันวิ่งอ้อมกลับมาทางเนี้ยเราจะได้อยู่ฝั่งนู้น
เอาไง
จะเล่นซ้ายหรือ
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน
ขวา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 
อาวุธอาวุธอาวุธ
ระวังขี้นะ
อาวุธนะอย่าลืมอาวุธนะครับทุกคน
เลยขึ้นเอาเลยขึ้นเอาเนินไปเลยได้ป่ะถ้าสูงมันใจนี่แล้วว่าถ้ามันไม่ดันมาก็เอาเนินเลย
เอาเนินดีกว่าระวังขี้ระวังขี้ระวังขี้ทุกคน
ขึ้นต้องขึ้น
กูยังเปิดนะกระหน่ำไปเรื่อยปืน
ล้มไม่ปืนยิงยิงยิงล้มไม่ล้มยิงไม่ล้มยิงล้ม
เราก็ล้มเราก็ล้ม
เขาก็คือมาเชเต้ใช่ไหม
เข้าแล้วพี่
มันเข้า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 
เข้าไปลึกได้ป่ะเข้าไปลึกอีกได้ป่ะ
ล้มผม ผมล้ม มีระวังพี่ไว้โอ้โหอีโม
หลังหน่อยมาหลัง
หุ้ย
ไปตัวนี้ไป
เฮ้ย
มาหลังหน่อย
เฮ้ยอีโม โอ้โหฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
สวยเพื่อน เฮ้ยปั๊มยามีตัวปั๊มยา
ผมมันติดเสาเนี่ยมันติดเสาเนี่ยเสาไฟเนี่ย
ทีละคน
โหเหลือโคตรเยอะเลยเฮีย
สวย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 เพื่อนสวยสวยทำดีทำดีทำดี
พี่ซอสตอนอุ้มอ่ะไอตอนชุบไม่ต้องอุ้มได้ป่ะเพราะว่ามันจะโดนต่อยฟรีอ่ะ แบบชุบไปเลยอ่ะชุบไปเลยดีกว่า
แล้วใหม่ ไม่ชุบใส่มั่งเลย
โอเค
คือเมื่อกี้คือกูแทงได้ตัวเดียวไอ้เหี้ยแล้วก็โดนแทงหลัง
อีโมตาย
ผมต่อยตรงเสาเหลืองอ่ะ แล้วก็โดนอีโมเลย
รอมันเดินมั่งรอมันเดินมั่ง
ไม้เขาเยอะมากอ่ะ
ไม่มีคนในนี่เลยนะข้างหลังอ่ะ
นี่ไปโดนข้างหลังมัน3ตัวลุมเดียวตาย
ไอ้ดอมมึงได้สาวมากูเห็นมึงโดนยับเลย
ได้พี่ดอมได้กีนตัวแรกอยู่
กับไอ้พักบุ้งอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะเมื่อกี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หายอยู่เลย
กูได้ฟัน
หน่อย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 
เอาไม่ไม้อ่ะไม้ไปดิไม้ไปดิไม้ไปดิไม้มารับดิไม้มารับเลย
เดินเลยรีบเดินเลย
เขาจะโดนอ่ะ
เอาเลย อย่าไปลุ้มอย่าไปลุ้มพี่
เฮ้ยหมัดหน่วงจังวะไอ้เฮียน่ะ
ลุ้มลุ้ม
เข้าหาเปิดกูเอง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 
ต่อไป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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยหลังเยอะ
โหดูดิเฮียเสาเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้ดอมชุบเพื่อนได้ป่ะดอม
พบกินหน่อย
ผมหน่อย
กูชุบอยู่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  มีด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 
ครบครบ
โหแมปขึ้นไอ้เฮีย
ปล่อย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 เมลปล่อยเมล
โอ้โหไอ้เฮีย
ชุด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 พอพอพอหมดยัง ขอบคุณครับขอบคุณครับยอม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 จริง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 กูใส่เลยไป
ไม่ใช้กูไม่มาด้วย
เนี่ยมาแล้วไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่า
มิลเลอร์มิลเลอร์มิลเลอร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยมันยืนเนี่ยยืนฟรี
ต้องฟรี เอาไว้ตรงกลางได้เอาไว้ตรงกลางได้
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
ไม่มีประโยชน์หน่อย
เป็นหุ่นฟางเป็นหุ่นฟาง
วันนี้แข่งสองรอบเด้อ
พี่ฟิกจำไม่เด็กที่ชื่อซื่อสัตย์เลยนั่นได้ปะ
ไอสัตว์นรกกันนะ
แล้วมันไปเรียกคนอื่นว่าไอ้ติ๋มไม่ติ๋ม
เออไปดูสภาพตัวเองอะ
ทำไมวะ
ไปเจอเด็กที่นู่นมันชื่อไอ้ซัด
ชื่ออะไรนะไอ้สัตว์ส้นตี
คนเหี้ยคนเหี้ยชื่อไอ้สัตว์พ่อแม่
นรกอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้สัตว์
ชื่อลูกไอ้แม่งนะนี่
ของคุณหายไปไหนคนนึงอ่ะ
ใช่เหรอ
ว่าน้ำมันเลยฝั่งนู้นเรารอป่ะ
ไป
นี่กลัวไหม
เฮ้ยมันยิงมิลเลอร์ไว้มิลเลอร์ยิงนิ่ง
อ้อมอ้อมนะคะ อ้อมซ้ายมา
เราอยากกระจุก
ขวาเฮ้ยมาขวามาขวาให้มิลเลอร์แทงมิลเลอร์แทงมาขวามาขวามาขวา
แต่เราก็จะกระจุกกันเองก็ไม่
ระวังโดนยิงตกตึกนะครับ
ระวังโดนยิงตกนะตก
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วไปไปไป
เอาเลยกระจุกลักกระจุกลัก
ดิกเด้ดิกเด้
ตัดให้กูหน่อย
ใครยิงวะ
มีคนปั๊มยาข้างบน
เขาต่อลงไปแล้วโดดไปแล้ว
โอ้ยโหไอ้แก
ไปละ กูตายกูตายกูตุย
จุบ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 
มาก็มาก็มา
สวยสวยน้อง
ระวังข้างหลังข้างหลัง
ตัวนึง ตายตาย
ไป easy มาก easy มาก
ไอ้มิลเลอร์ยืนหนึ่งมิลเลอร์ยืนหนึ่ง
ทำดีมิลเลอร์ทำดีทำดีทำดี
ยืนอยู่เลยอ่ะ
เกมว่ะ
มิลเลอร์ทำดีมิลเลอร์ทำดี
มิลเลอร์เอ็งสาวไป10เลยดิเมื่อกี้
ไอ้มิลเลอร์ทำดี
มิลเลอร์ไปต่อยับเลย
ใจโคตรนิ่งใจโคตรได้ใจโคตรได้
เลือดแม่งเต็ม
เลือดเต็มเลย
โคตรสุดโคตรสุด
มิลเลอร์แบบ
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้จอร์จทัน
มาตัวเต็งครบละ
เริ่มเมื่อกี้มันสลบปะ
ไม่ตลบยืนเลือดเต็มเลือดเต็ม
มันยืนหนึ่งมันยืนหนึ่งเลยไม่ลดด้วยเลือดอ่ะ
เห็นเขายืนลุมพ่อ3 3 1อ่ะแล้วเขาก็
มิลเลอร์มันยืนหนึ่งจริงๆนะมันยืนจริงๆนะ
ถ้ายืนไม่ทำเหี้ยเลย
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
มิลเลอร์ไปมิลเลอร์
มิลเลอร์มิลเลอร์มาดิ ไอ้เหี้ย
มาแล้วนะเขามาแล้ว
ยืนจริงๆว่ะยืนหนึ่งจริงๆว่ะ
เฮ้ยพี่จอน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเลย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 
จูตัด
โอ้ย ผมโดนยิงผมโดนยิงแล้วหลังหลังหลังพี่ไว้ระวัง
หลังเว้ย
ขวาเยอะมากขวาเยอะมาก
โอ้ย อ๋อกูไม่น่าโดดไปเลยกูไม่น่าโดดไปเลย ไอ้มิลเลอร์แบกไอ้มิลเลอร์แบกเกมนี้ไอ้มิลเลอร์แบกครับมิลเลอร์แบกเนาะ โทษที
คุณอาหลุด วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยกูโดน
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
พันยาอีกแล้ว
ไปเร็ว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  เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเฮียหมดแล้ว เหลือสองตัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว
เฮ้ยจะตายแล้วไอ้ปัวจะตายแล้ว เร็ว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  โหไอ้ที่ชุบไม่ได้เรือที่ชุบใส่ไว้ จอร์ตี้เออ
สวย
เออสวย
สวยสวยสวย
ชุบฝาชุบฝา
เกือบแล้วมึงไอ้มิลเลอร์
ไอ้มิลเลอร์ยืนหนึ่งยืนตึง
ดึงไอ้เจิดหน่อยดึงไอ้เจิดหน่อยดึงไอ้เจิดหน่อย
เฮ้ยมิลเลอร์
94 94 94 94
มิลเลอร์แม่งได้
94
พ่อตกเหรอ
พ่อสุดพ่อสุด
มิลเลอร์ไหมวะ
พี่ไว้อ่ะพี่ไว้อ่ะ
มิลเลอร์ใจอย่างได้ใจอย่างนิ่ง
ไอ้เจิดไอ้เจิดไอ้เจิดเอาที่จุ๊บให้กูที่จุ๊บให้กู
Bitch, I'm the goof like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toilet. Walk with the Glock on the fuck her revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toilet. Call up the garbage, I need me a